สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านคอมเมนต์ของคนที่เขาเล่น Genshin กันนั่นเองนะครับ Genshin ในมุมมองผมเนี่ยเป็นเกมที่ดีมากอยู่แล้วสำหรับผมเนี่ยให้ 5 ดาวไปเลยนะครับ อันนี้คือโดยรวมนะครับ ไม่รวมเฉพาะตอนที่มันเป็นดราม่า1ดาวตอนนั้น <laughs> ที่มันดราม่าครบรอบ 1 ปีของมันนะครับเรามาอ่านคอมเมนต์ด้านดีๆกันบ้างด้านดีๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับประสบการณ์เกมนี้เล่นได้ปีกว่าๆแล้ว ถือว่าสนุกมากๆเลยล่ะมี quest ต่างๆมากมายภารกิจเสริมแต่ก็ติดปัญหาตรงที่ทำ quest ไม่ทันสุดท้ายก็ต้องดอง quest แล้วค่อยๆทำอีกทีหลังกราฟิกก็สวยตัวละครออกแบบได้ดีสุดๆโดยรวมชอบมากๆรอการอัปเดตในภาคหน้าคอมเมนต์เนี่ยถือว่าชมเยอะนะครับเป็นผมผมก็ให้ 5 ดาวแต่ว่าประเด็นหลักในคลิปนี้ครับเราจะมาดูของคนที่เขาให้ 1 ดาวกันบ้างว่าเขามีเหตุผลอะไรนะครับทำไมถึงให้ 1 ดาว1 ดาวดูซิว่าทำไมเขาถึงให้ 1 ดาวนะครับ quest ยืดยาวน่าเบื่อพื้นที่เยอะของแพงกว่าจะได้แต่ละอย่างต้องทำ quest น่าเหมือนน่าเบื่อน่าเบื่อยาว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 แบบ ภาพดีตัวละครดีเนื้อเรื่องดีแต่ยาวเกินไปมากคุณภาพชีวิตในเกมเข้าขั้นห่วย 3 ปีแล้วทำไมต้องรอบอสเกิดเข้าดันทำไมต้องเป็นกิโลระบบ quest ประจำวันใหม่ไทยก็ต้องได้กลับไปทำแบบเดิมขอร้องละขอระบบที่ทำให้การเล่นเกมมีความสะดวกสบายกว่านี้นี่อะไรที่ทำให้เสียเวลาเอามันออกไปบ้างก็ได้เห็นด้วยตรงที่บอกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกไปบ้างก็ได้ที่มันเสียเวลานั่นแหละอันนี้เห็นด้วยผมรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการที่คุณออกแบบตัวละครอย่าง neuvillette เก่งจนเกินไปมีความสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเล่นง่ายและสามารถรักษาตัวเองได้คุณทำให้ตัวละครในตำแหน่งเดียวกันที่ออกมาก่อนหน้านี้หมดความหมายผมรู้พวกคุณก็คงจะไม่สนใจเสียงของผมหรอกและคงคิดว่ามันบ้าบอมากแต่พวกคุณกำลังจะทำให้เกมที่คุณสร้างมาพังลงเรื่อยๆช่วงนี้กำลังเบื่อเกมนี้อยู่พอดีพอเจอแบบนี้คิดว่าเป็นเหตุผลที่สมควรเลิกเล่น อันนี้มาแนวแบบออกแบบตัวละครเก่งเกินไป neuvillette โกงนะครับมันก็โกงจริงก็แหละแม่งตัวเดียวคือโซโล่ได้เลยเป็นตัวที่ heal ได้ damage ก็แรงและ heal นี่คือ heal แรงจัด heal แบบไม่ต้องง้อตัว heal นะฮิวแรงโคตรเลยครบปีแต่ไม่พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ผู้เล่นผมต้องการระบบต่อสู้ใหม่ๆเกมน้องมามีทุกอย่างแล้วไอเกมพี่ไม่มี <laughs> อันนี้จริงโคตรจริงเลยด้วยครับอันนี้เห็นด้วยดีหมดยกเว้นการตกปลาทำให้อารมณ์เสียมากจะลบเกมทิ้งแล้วตกปลาเป็น 10-20 นาทีปลาไม่กินสักตัวจะปรับหน่อยนะครับเกมมันดูแย่ไปเลย 10-20 นาทีเลยตกปลาเป็น 10-20 นาทีปลาไม่กินสักตัว เกมเขาบั๊กป่ะเนี่ยเขาใช้เหยื่อถูกป่ะเนี่ยไม่มีให้กดข้ามในเรื่องที่แสนจะยาวโคตรจะน่าเบื่อเลย สายในเรื่องที่เห็นรีวิวนี้แล้ว เรื่องบางช่วงมันก็น่าเบื่อจริงอะ <laughs> บางช่วงในเรื่องเกมนี้มันแบบน้ำล้วนๆเนื้อ 10% อะไรอย่างเงี้ยน้ำแม่ง90บ้าไปแล้วดาวน์โหลดเกมช้าทำให้เสียเวลา What the fuck ชอบเกมนี้มากโหลดก็โหลดได้แต่สมัครไม่ได้รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังในเกมตัวนี้ที่สุด ฮะทำไมหลังๆมันเริ่มมีอะไรแปลกๆวะดีหมดทุกอย่างยกเว้นค่าชะตาอาวุธบังคับให้ได้อาวุธที่เลือกในท้องรอบที่3คือจะบอกว่ายุคแรกของ Genshin นะครับมันไม่มีการันตีแบบนี้ด้วยซ้ำก็คือต่อให้คุณสุ่มตู้อาวุธไปก็ไม่รู้ว่าในชาตินี้ที่คุณเล่น Genshin เนี่ยจะได้อาวุธที่คุณต้องการหรือเปล่าครับอาจจะได้แบบของที่คุณไม่ต้องการแบบไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีการันตีแต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็จะแบบว่าการันตีในท้องรอบที่3เนี่ยมันการันตีไกลไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยกูเกลียดโมนามันC6แล้วเอามันมาทำไมนักหนากูรุนเลนมันทุกรอบเกมปัญญาอ่อนเอาไปดาวเดียว <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับระบบเกมแล้ว <laughs> ตั้ง ice wall ไม่ได้ถ้าตั้งได้จะกับมันแค่ แล้วดูทีมงานตอบขอบคุณนะเดินทางที่ในการสนับสนุน AI ตอบใช่ไหมเนี่ย หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน The Hunt Shop นะครับเติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%ผมใช้บริการอยู่นั่นเองและถูกมากๆด้วยนะครับสามารถเติมทั้งแบบพาแล้วก็ UID ร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะหากใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์มาด้วยนะผมร้าน The Hunt Shop